เย้ <laughs> นะคะดาค่ะเดนิสค่ะ
สวัสดีครับ
เราส่งวิดีโอนี้มาขอบคุณทุกคนนะคะ Just engage
Thank you everybody for all the congratulations. ขอบคุณมากทุกคนที่ส่ง message มาวันนี้นะครับ We just engaged ยังไม่แต่งงานนะ เดี๋ยวต้องรออีกปีสองปี
Now รอโควิดหายก่อนนะคะ
ให้โควิดดีขึ้นก่อนนะครับ
นะคะ ก็ถือว่าตามแบบอเมริกันเนาะ culture ก็คือหมั้นไว้ก่อนนะคะก็รอพร้อมทั้งสองครอบครัวค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ
อืม
เดนิสก็ขอเซอร์ไพรส์ดานะคะ วันเกิดก็งงงอยู่นะคะ ตามในวิดีโอเลยค่ะ งงมาก turn around มาปุ๊บ <laughs> นะก็ถือว่าเป็นของขวัญของดานะคะที่ดีมาก เพราะว่าเขาทำในวันเกิดด้วยนะคะ แล้วก็ day after เราก็ไปคุยกับพ่อแม่
ใช่ครับ
นะคะเดนิสไปขออะไร
ไปขอพ่อมาแล้วก็แม่มา get their blessing นะครับ and they said okay, so yeah.
เออ <laughs> หมั้นกันก่อนค่ะ รอสถานการณ์ดีจะมาบอกข่าววันแต่งงานนะคะ อีกทีนึงก็ ถึงเวลาแล้วค่ะ
ครับ Thank you everybody.
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ